คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ฟังก์ชัน ของ โทรศัพท์ Vivo นะครับผม ฟังก์ชันUltra Game Mode นะครับผมอย่างละเอียด นะครับว่าใช้ยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ที่ต้นคลิปนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ Ultra Game Mode นะครับผมของ Vivo นะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับผมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ คือ Ultra Game Mode เนี่ยมันจะไม่เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอคอนครับรูปแบบของไอคอนนะครับ Ultra Game Mode จะไม่มีนะ ซึ่งถ้าใครมีก็ แชทบอกแชท <laughs> โทษทีครับคอมเมนต์บอกผมด้วยครับถ้ามีนะแต่ ผมไม่เห็นมีนะครับมันจะมีที่การตั้งค่านะครับ แล้วมันจะอยู่ที่นี่ครับ Ultra Game Mode มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับผม เราก็เข้าไปเลยปึ๊บ แบบนี้นะครับผม วิธีการแอดเกมเข้าไปก็คือกดเลขบวก นะครับ กดเลขบวก ถ้าเราติ๊กถ้าเครื่องหมายติ๊กเนี่ยก็คือว่าเรา add เกมเข้าไปนะครับผมจะ add เกม นี้ กับเกมนี้นะครับผม Ragnarok เราก็กดโอเคนะครับผม อันบนสุด คือการโทรเบื้องหลังการบล็อกการแจ้งเตือนและการเล่นอัตโนมัติขณะหน้าจอดับคือ ธรรมดาทั่วไปนะครับผม การโทรเบื้องหลัง นะครับ โทรเบื้องหลังคือ ขณะที่เขาโทรมาเนี่ย มันจะไม่ตัดออกเกม นะครับ ถ้าเราเปิด ปุ๊บ ก็คือใครโทรมาเนี่ย มันจะไม่ตัดออกเกมก็คือมันจะโผล่ขึ้นมานะครับผมไล่เรา กดรับได้นะครับมันจะไม่ตัดออกจากเกมนะครับผม บล็อกการแจ้งเตือนก็คือบล็อกทุกอย่าง นะครับ สายที่ปฏิเสธ ก็คือ มันจะเกี่ยวกับไอการโทรเบื้องหลังนี้ สายที่ปฏิเสธก็คือถ้าเรากดปฏิเสธสายเข้าไป คือไม่มีใครสามารถโทรหาเราได้นะครับคือมันจะตัดสายไปเลยใครโทรมามันจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับตัดทิ้งเลยนะ คือผมลองทดสอบดูแล้วคือตัดทิ้งเลยนะครับ เหมือนแบบโทรมาแล้วโทรไม่ติดหรือตัดเลยอ่ะ เหมือนเราวางอ่ะกดวางเฉยเลยอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เปิดใช้การเชื่อมต่อ Wi-Fi อัตโนมัติอันนี้ผมขอแนะนำให้เปิด คือถ้าเรา อินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือระบบเครือข่ายของเราอ่ะมันตัดออกอ่ะ แล้วถ้าเราอยู่ที่ Wi-Fi ที่เรารับสัญญาณได้อ่ะมันจะเชื่อมเข้า Wi-Fi อัตโนมัตินะครับอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก โหมด Ultra Game นะครับ ป้องกันการสัมผัสโดยบังเอิญอันนี้ก็ดีนะครับผม ปิดการใช้งานการจับภาพหน้าจอ ด้วย3นิ้ว เราจะเปิดไว้ก็ได้นะครับคือการ ใช้3นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะใช้3นิ้วนะครับ โอเคการเล่นอัตโนมัติขณะหน้าจอดับ ก็คือถ้าหน้าจอดับเขาจะเล่นให้อัตโนมัติในโหมดเกมRPG นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบ3นิ้วนะครับผม ซึ่ง Ultra Game Mode เนี่ย ก็มันดีอย่างหนึ่งคือโอ้มันดีหลายอย่างแหละ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้พวก Messenger Line เนี่ยเราสามารถ ทำไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปได้ด้วย เดี๋ยวทำไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตัวช่วยการเล่นเกมอันนี้เปิดโอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม Ultra Game Mode จะเหมือน เกม Space เลย คือ มันจะมีโหมด e-sport โหมด e-sport ก็คือROV PUBG Free Fire นะครับผม จะเป็นประเภท แบบนั้น เราก็ลองผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้ Ultra Game Mode มันจะใช้ยังไงนะครับผม แล้วก็แค่ออกไปเลย แล้วเราก็ไปเข้าเกมนะครับสมมุติผมจะเข้าเกม ROX นะ แบบนี้ โอเคเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือการปรับ CPU ให้เหมาะสมนะครับ คือการปรับแรมให้เหมาะสมเนี่ย คือเขาจะโชว์ขึ้นมาแล้วเห็นไหม การโทรเบื้องหลังการปฏิเสธสายการบล็อกการแจ้งเตือนอะไรเราเปิดไว้หมดก็ได้ นะครับ หรือถ้าใครอยากจะโทรเบื้อง ถ้าใครใช้การโทรเบื้องหลังเนี่ย <laughs> ปฏิเสธสายเราต้องกดแบบนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเขาจะโทรหาไม่ติด นะครับผม โอเคเราก็ยืนยัน นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ครับก็วิธีการใช้นะครับ ให้เราใช้3นิ้ว 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วเข้ามาเป็นอย่างนี้ จิ้มแล้วลงมาอย่างนี้ เห็นไหม มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ Line Messenger อะไรเนี่ย 3 นิ้ว ถ้าเวลาเรา จะตอบ Line หรือว่าตอบ Messenger เนี่ย เราสามารถตอบได้นะครับ Messenger เราแค่กดเข้าไป มันขึ้นมาแบบนี้ สมมุติผมจะตอบ Messenger นะ เห็นไหมครับ เนี่ยเราสามารถตอบ Messenger ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ง่ายไหมครับ อันนี้คือเราคือการเปิดใช้งาน 3 นิ้วนะครับ โอเค แล้วลองเรามาดูไลน์กัน โอเค อันนี้คือไลน์3 นิ้วลงมา นี่คือไลน์ นี่เห็นไหมครับ ก็คือเราสามารถตอบ ไลน์ได้นะครับผม นี่คือความ perfect ของ Ultra Game Mode ครับผม ใครใช้ Vivo ผมแนะนำให้ถ้าใครเล่นเกมนะครับ ใครใช้ Vivo ถ้าใครเล่นเกมนะผมแนะนำให้ใช้ Ultra Game Mode จะดีมากๆ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมดีมากๆเลยครับ ไม่แพ้เกม Space เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ